อันนี้ก็จะยังเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่วงค่ำๆ เนาะครับเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลยครับมื้อนี้ครับ ฝนก็สิตก ครึ้มมาแล้วครับ ฝน โอ้ ฝนนะ หลังจากแห้งแล้งมาโดน ฝนตกแน่บ่ตกแน่ โอ้ สวัสดีแม่ออกค้ำ เฮ็ดหยังมื้อนี้
สัตว์เลี้ยงใหม่ <laughs> อันนี้สัตว์เลี้ยง
โอ้ เบิดแต่เลี้ยงงัวก็เลี้ยงอิหยังนี่ กินหญ้า
เอิ้นแบ้หรือว่า
เลี้ยงแบ้บ่ ฮะ
ภาษาไทยแพะนะคะ บ้านเฮาก็เอิ้นแบ้
เลี้ยงแบ้พร้อม โอ้ เอาเลี้ยงเทิงเลี้ยงลูกเทิงเลี้ยงแบ้เด้อ คือบ่ไปเบิ่งงัว สวัสดีน้องข้าวปั้นหน่อยครับ มาครับ ผมมา เข้ามาทักทายพี่น้องซื่อๆ เด้อครับมื้อนี้เด้อ
ว่าโลละจักบาทนี่
โอ้ ได้สัตว์ใหม่มาเลี้ยงอยู่บ่นี่ มันมานี่เบิ่ง แบ้
แต่ว่าโลละจักบาท โลละ 100 กว่าพุ้นเด้อ อย่างนี้เด้อ
แบ้
โลละ 110 บาทพุ้นเด้อ อย่างนี้เด้อ
เอาบ่
เออ
โอ้ พุ้นนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับ มันเป็นลำนาอยู่หลังบ้านบ่
เขาบ่ได้อันนั้นแน่ ฮะ เขาบ่ได้ซื้อเป็นตัวคืองัวเลย เขาสั่งเอาเลยนี่
บ่ โอ้ ไป พุ้นย่างลงไปลุ่มพุ้น ไปเบิ่งเพิ่นดำนาไป บรรยากาศดีเลยครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นลำนา
ดึงเอานี่แล้วมันสิลงไปกินข้าว เอาดึงเอาจับ
เลี้ยงแบ้พร้อม
จักลูกจักแบ้บาดนี้
เบิดแต่เลี้ยงงัวก็เลี้ยงแบ้ ไป ย่างไป
แบ้ตัวนี้ตอนซื้อมาเนาะ มันก็ตัวน้อยกว่านี้แล้วนะ กะประมาณ 900 กว่าบาท
โอ้ เปิดราคาเนี่ย <laughs> เปิดราคาก่อน จ่อยแน่เลยครับ ลูกแบ้ โอ้ สัตว์เลี้ยงใหม่ เลี้ยงแบ้ครับพี่น้อง เลี้ยงฮอดแบ้ เลี้ยงฮอดงัว
900 ตอนนั้นมัน 9 โล โลละ
ตัวละจักบาท โลละ 100 900 บ่ โลละ 100 บ่
แม่น
มัน 9 โลบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็สิสูงขึ้นแน่เนาะ
แม่น เพราะว่ามันหนักเด้นี่
ไปเบิ่งเพิ่นลำนาไป
อยู่น้ำหน่อย
ข้าวปั้น โอ้ พาข้าวปั้นมาย่างเล่นครับมื้อนี้ครับ บ่ได้ไปซื้องัวเด้อครับมื้อนี้ ช่วงนี้งดซะก่อน งดซื้องัวก่อน เบิดเงิน เริ่มเบิดเงินแล้ว หลายคนก็ว่า โอ้ย เอาเงินมาไสมาซื้อแต่งัวแต่ควายแต่รถแต่นั่น โอ้ นี่ครับ ผมก็มีเงินเก็บแน่ แล้วก็ขายนั่นขายนี่แน่ ก็พอได้ซื้อ อยากเฮ็ดฟาร์มงัวเนาะ ก็พอได้อันนั้นอยู่ครับ
ซื้องัวออก ซื้องัวเข้า เอางัวออก มันดิ เอางัวออก ซื้องัวเข้า
อยู่ซั่นละ
มันบ่ไปเลย มันสิกินหญ้า
กินหญ้าอย่างเดียวพุ้นนะ โอ้ บรรยากาศมันดีแฮงครับ
แต่ว่ามันเลี้ยงง่ายแบ้ จะเบิ่งติล่ะ มันกินเบิดทุกอย่างเลย คือหยังน้ำสีหมอกอิหยังเนี่ย มันเก็บกิน
โอ้ เบิด กินเบิดทุกอย่างว่ะ ครับผม สัตว์เลี้ยงใหม่ แบ้ นี่ นี่ครับ เบิดแต่เลี้ยงงัวก็เลี้ยงแบ้ครับพี่น้อง เอาแล้วบาดนี้ บ่สร้างหยังดอก <laughs> มัน ไป ไปบักแบ้
จักแบ้จักลูก
จักแบ้จักลูกบาดนี้ เอ้า
จักจูงแบ้
โอ้ เพิ่นดำนาอยู่เด้อครับ ทั้งช่วงนี้ก็
มันเขียดฮ้อง
คนดำก็ดำ คนหว่านก็หว่านเนาะ
คือคิดเห็น เสียงตอนสมัยตะกี้นะ
เสียงเขียดก็ฮ้อง เพราะเสียงเขียด
สมัยเลิกโรงเรียนน่ะก็มาซ้ำ คือมาดำนา แม่น คันซั่นก็มาดกกานะ คันไปโรงเรียนก็ดกกา คันยามวันเสาร์อาทิตย์ก็ดำนาซะก่อนจั่งดกกาเนาะ
บรรยากาศโคตรดีเลยพุ้นนะ ไปเบิ่งเพิ่นดำนาไป โอ้ ดำนาพุ้นนะครับ ดำนายามแลงเนาะ
มันจะบ่มีแดดจังซั่นตั๊วล่ะ
แม่นอยู่ ครึ้มแน่เด้อครับ เพราะว่าฝนสิตกใกล้มาแล้ว
ตก
ฝนสิตก
นี่บ่ จะอยากปลูกแบบนี้วะ จะอยากปลูกแบบนี้วะ หนองสาเจ้า ต้นกล้วยอ้อมเลยวะ
แม่น ปลูกหนองสาแนวนี้ล่ะ
ต้นกล้วยต้นอ้อยเด้นี่
บรรยากาศดีพุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ
อ้อยเกือกวันนั้น
กินแต่หญ้า เขาว่าเลี้ยงนี่มันได้กำไรบ่แบ้นี่ บางคนเขาก็ว่าได้กำไรอยู่เด้ มันก็คืองัวคือควายนี่แหละเนาะ
จัก ข้อยก็บ่ฮู้ เลี้ยงซื่อๆ เลี้ยงไว้ให้ข้าวปั้นเบิ่ง
เลี้ยง เห็นบ่
เฮ้ย เอา ข้อยสิลองยกเบิ่ง อู้ อย่างนี้มันหนักกว่าเก่า
ใส่
มันเป็นตะ
อุ้มเบิ่ง อุ้มขึ้นเบิ่ง โอ้ ดีด ดีด อุ้มขึ้นเบิ่งอะ เออ ว้าย ดีดลองๆ เลย แบ้นะครับผม เลี้ยงให้เขา เลี้ยงให้ข้าวปั้นเล่น พอได้เบิ่งเนาะ ก็กินหญ้ากินยุงคืองัวนี่ล่ะ เบิดแต่ซื้องัวก็เลี้ยงแบ้นี่ล่ะครับ
อันนี้ก็ยังว่างัวบ่ได้ไปเกี่ยว บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้มัน ปล่อยมันก็กินไปเรื่อยๆ
โอ้ ครับผม บรรยากาศดีแฮง
คันสมมุติเฮา คันเฮาเลี้ยงตั้งแต่น้อยอะ มันเชื่อง มันก็มากินหญ้าเรื่อยๆ ยามค่ำมันก็กลับมานอนเฮือนมัน
เดี๋ยวก็สิซื้องัวอยู่ครับพี่น้องครับ หาโอกาสก่อน เพิ่นมีเวลาก่อน หาเก็บเงินนี่ก่อน ซื้อแต่งัว พอได้เลี้ยง มาหันก็ขายรถไปเนาะ
พอได้เลี้ยง
พอได้เลี้ยง
เว้าง่ายๆ เป็นคนที่เก็บเงินบ่อยู่อะ เว้าง่ายๆ เว้าตรงๆ นี่แหละเลย
หนักบ่ ประมาณ 10 โลขึ้นอยู่บ่ เขากินกันอยู่บ่แบ้นี่
กิน
แล้วมันเป็นสัตว์สงวนบ่
มันก็บ่ฮู้
น่าจะเป็นสัตว์สงวนมั้ง
แต่ว่าบางหม่องเขาก็กิน
แม่นบ่
แต่ว่าอยู่นี่บ่กินนะ สิโตนมันเอาไว้
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เบิ่ง ให้ข้าวปั้นเบิ่ง เล่นกับข้าวปั้นไว้ซั่นเนาะครับ บ่ฮู้กันว่า
มันยังน้อยอยู่เด้นี่
เป็นสัตว์สงวนบ่นะครับ ผมก็บ่ได้ฮู้กันว่าแบ้นี่เป็นสัตว์สงวนบ่ กินหญ้าดีดีตั๊ว กินหญ้าดีว่ามันควาย
นี่มันบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยูให้มันคืออันควายคืองัวเด้ มันบ่ได้กินหัวอาหารเด้
มันกินเบิดทุกอย่างเนาะ
กินเบิดทุกอย่าง เอาเว้าต่อคือแบบหลายคนก็ว่าคือซื้อทอง ซื้องัว ก็เป็นคนที่เก็บเงินบ่อยู่นะคะ เคยลองเก็บแล้วตั้งแต่แต่งงานกันมา ตั้งแต่อยู่นำกันเนาะ ก็เกือบ 2 ปีแล้ว มันเก็บเงินบ่อยู่
อยากไปหาแม่
เฮ็ดจั่งใดมันก็เก็บ บ่แม่นว่ามันเก็บบ่อยู่หรอก สิเป็นคนที่มักเห็นหยังก็ซื้อ ซื้อ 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 คันมีเงิน คันบ่มีเงินก็อ้าปากอยู่ มันก็ต้องซื้องัวไว้
แม่น ก็เบิ่งไปนำ เอ้ย อยากนอนแล้ว เอ้ย
อิหยังว่าแทงเขาวะ
ฝนสิมาแล้ว ก็สิ
กลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้านก่อนครับพี่น้อง ฝนสิตกแล้ว ฝนตกดินแล้ว ก็จะเอาแบ้ไปเข้าคอกนำ
ปั้นจะไม่สบาย
เดี๋ยวก็ปั้น ถืกฝนบ่สำบายอีก
เขาจะเอางัวขึ้นแน่
บ่ โอ้ สิไปอันนั้นบ่ ไปครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าพุ้นนะ แบ้ก็กินหญ้าดีดี
มื้อนี้ มื้ออื่นวันอันนั้นเด้ มื้อวันอาทิตย์
ตลาดงัวบ่
เออ แต่ว่าเราถามเห็นบ่ ไปตลาดงัวอยู่บ่มื้ออื่น
ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็
เบิ่ง
ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดซับสไครบ์ช่องเชนจังด้วยครับเด้อ ให้มันถึง 300,000 ซับไวๆ นะครับพี่น้อง ไป พาข้าวปั้นไปเฮือนก่อน
ข้าวปั้นยังสนใจกับแบ้อยู่